ลายเสืออยู่คนเดียวเลยวะ
เอาดิ
ได้ไปดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อเช้า รถเสีย อยู่ในอุโมงค์ ที่ลงไป อุโมงค์ เดี๋ยวลงไม่เร็ว ประมาณหกสิบนี่แหละ ข้างซ้ายมอไซค์ลื่นล้มอยู่ ข้างขวารถน้ำเอ่อรถน้ำแข็งจอดเสียอยู่ โอ้เบรก นี่แหละเบรก น่าจะประมาณตะข่ายนี่แหละ กว่าจะถึงตรงนั้นนะไอ้ที่แต้มนั่งอยู่อะ สไลด์แบบ ไม่หยุดสักทีอะ
มันลื่นเหรอพี่
ลงเนินลงอุโมงค์
ลงลงลง
ลงอุโมงค์รัชดา ไอ้เย้ยกูทำไงวะเนี่ย ดี ไอ้พวงมาลัยอะมันไม่ล็อก ที่จะหักเข้า ไอ้ข้างฟุตบาทข้างอุโมงค์ ที่มันมาช้าไอ้ปีนขึ้นไปแต่ กระจังหน้าร้าวเลย
อันไหนพี่คันเขียวนั่นเหรอ
อ่า เมื่อเช้านี้ คือเบรกมาจากนี่นะเบรก รถช้าลง รถช้าลงประมาณหน้านี้ แต่ก็ไหลไปเรื่อยๆเฮ้ยกูทำไงวะเนี่ย ขวารถกระบะซ้ายรถมอเตอร์ไซค์จอดล้มอยู่ ก็เลยหัก เข้าไอ้นี่เลย หักเข้าฟุตบาทไอ้ข้าง ข้างกำแพง คิดอยู่ถ้ามาเร็วกูจะตัดสินใจยังไง อันนี้ยังมีเวลาคิดอยู่
จะดูใช่ไหม แพ้เซตหนึ่งไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าร่วมเลยแพ้ทำใจไม่ได้
อืม แพ้ใครเส้นหนึ่ง
แพ้ผมพี่ตา
นะอ๋อพี่ตาชงดีเนาะได้ข่าว
เฮ้ยเปิดเปิดไม่แตกเลยเปิด
อืม
ไอ้ต้าผีเข้ามาสองวัน
<laughs>
เปิดลูกเสือพรศักดิ์ขนมมากเลยนิ่มตึ๊บตึ๊บขึ้นเลยื
อ ม
เฮ้ยครึ่งรอบเอาละ เฮ้ย
ไปเริ่ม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 
เฮ้ยแล้วโยนแล้ว เฮ้ย
แข่งวันไหนอะเนี่ย
เสาร์นี่แหละพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อเสาร์อ๋อ
เฮ้ยวันนี้มันศุกร์แล้วเหรอ ศุกร์ไปยังวะ
เฮ้ยเรียบร้อย
เร่งเร่ง
เลื่อนแล้วมาตั้ง
โอ้โห
โอ้ยเอิง
โอ้ยฝนก็ได้เนาะยังเอียงเว้ย ยังสิบ่ตกอยู่แหละ
เฮ้ยมันเกี่ยวกันแล้วเว้ยเท้าเอง เฮ้ยได้ยินเสียงนักข่าวบอกให้มึงหยอดให้เออเมื่อกี้นะ
เฮ้ยโอ้โหลุง
เฮ้ยกูว่าเหรียญเนี้ยซ้อมที่หมายว่าจับยาวแน่เลย จ้า ซ้อมเยอะที่หมายเหรียญกูจับยาวแน่เลย
เสียใครอะ
เย็น
โอ้โหลุงเสือเบียร์